Hey, Queen.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ welcome to ช่องของ yaisong.official นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำภารกิจคริสต์มาสใน map 99 คืนในป่า episode ที่ 2 จะบอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้นะคะ ยิ่งใหญ่ตระการตามากๆเลย ภารกิจการเอาไฟไปใส่ต้นคริสต์มาสเป็นอะไรที่เลิศมากๆเลยนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆด้วย มาดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง เริ่มเลย เฮ้ยฉันไม่ได้เป็นคลาสแวมไพร์เลยอะลืม มาสิคะฉันรอคุณอยู่ มา เริ่มเลย Party นี่ วางเวอร์ ได้แล้ว เขาบอกว่า just a few more people to join คือมัน bug ลูกสาวมัน bug นะ เออ โอเค มาดูกันสิยังไง เขาบอกว่า people ยัง stuck in the lobby เรียบร้อยเลยเฮ้ยเขาบอกเขาจะให้ loot อะไรเรามา ขอดูหน่อยสิ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วเธอไม่ต้องวิ่งไปไหนไกลหรอกดูนี่ ก็คือเลเวล2ไปเลยตอนนี้ทุกคนดูค่ะ เขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยกำลังติดอยู่ที่ล็อบบี้นะคะ ใครที่ยังเข้าไม่ได้ก็อย่าโอ๊ยเหล็กขนาดใหญ่เข้ามาบนหัวฉันฮัลโหลคืออะไรกันเนี่ย โอเคเขาบอกเริ่มเลยอะฉันรอแกมานานแล้วยายวันนี้ฉันจะดูได้อัปเดตอะไรบ้าง คือจำได้ไหมฮาโลวีนเนี่ยอาทิตย์ที่2มันจะมีคลาสแม่มดเข้ามาใช่ปะซึ่งอีคริสต์มาสเนี่ยฉันต้องมีคลาสอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแพงๆแล้วฉันไม่มีตังค์ซื้อคุณแม่ตรงนี้พูดก่อนนะคะ ฉันวางก่อน ฉันตกแต่งอาหารฉ่ำทุกคนหา snowman ไป โอ้ได้อะไรอะเธอคิดว่าฉันขอขวานแดงแล้วกันนะฉ่ำไม่ไหวทุกคน นะเฮ้ยได้กรอบมาเลิศมาก คือแบบว่ามันสติมันไม่ค่อยอยู่กับตัวแล้วทุกคนมึนๆแล้วอะทุกคน เฮ้ยอย่าให้มันยากมากนะเว้ยฉันยังไม่ได้สะสม candy เลยฉันดูขี้เกียจน่ะเข้าใจไหมคำว่าขี้เกียจน่ะเธอเข้าใจใช่ไหม โซะเข้าไปอะทางนี้ทางนี้ทางนี้วางเลยจ้าลูกนี่อุ๊ยอะไรอะทุกคน เทวดาปัสสาวะลงมาแรงมากคุณแม่ เอ้าแล้วฉันจะกดยังไงล่ะ กระบักไปเลยสิคะถุงเวอร์มากนี่ถุงแอดมิน 1,900 9,000 98,000 800,000 อย่างนี้นะคะโอ้ my god เธอนี่คือต้นไม้สับสิคะนี่นะ เฮ้ยคือฉันขอ item นี้ได้ปะคือเขาเอางี้นะแอดมินควรจะบรรจุสิ่งนี้เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟของเราทุกคนแล้วคิดราคา 5,000 บาท 5,000 บาทถ้า donate จะได้ขวานแอดมินอันนี้มาทันทีเธอฉันยอมจริงๆ โบ๊ะ โบ๊ะนี่เห็นไหมปุ๊บแอดมินเรียกยอด 5,000 พรุ่งนี้ปิดเซิร์ฟเอาไงดีนะคะกูตามไปถึงสวิตเซอร์แลนด์แน่อีพวกพัฒนาเดี๋ยวเจอฉันแน่ค่ะฉันสับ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 เลย ฉันจะวางแผนหลอกมันแล้วแต่งงานกับมันฉันจะเอา green card มาก่อนแล้วฉันก็จะหักหลังมันทุกคนอย่างแยบยล
Hey, Queen.
คนเดียวตายได้เลย ให้ตายได้เลย นะโทษนะคะ ma'am sorry ฮะแล้วกูจะมาชนะยังไงคนเดียวนะแอดมินโลกจิต สวัสดีค่ะมาจากไหนกันเหรอคะ ฮะ เย้ เราจะชนะยังไงอะไม่ไหวป้าเจ๊เอาไงดีวะมันจะตายไหมถ้าฉันอยู่เฉยๆอะเอาแล้วอาวุธเรามีสภาพอาวุธเราแกดู เอางี้นะ ว้าวเสียงดังมากคือฟังนะกูเล่นคนเดียวค่ะที่รัก ขวานแอดมินแรงกี่โมง
Everything.
ฮะ อะไร ให้กูทำอะไร ก็อยู่ที่ไหนเนี่ย ทุกคนมันคือที่ไหนโลกใหม่โลกใหม่สวยงาม แม่เจ้าเธอ นี่มัน map ลับใน map 99คืนในป่าหรือเปล่าทุกคนแล้วฉันจะตายยังไง
Huh?
ดูไม่มีหรือว่านี่อาจจะเป็น ส่วนภาคต่อของถ้ำค้างคาวหรือเปล่า เธออะไรเหลืองๆอ่ะเธอฉันจะตายยังไงล่ะเธอบอกฉันทีสิ นี่อะไรอ่ะ ฮะ ฉันอยู่ที่ไหนของโลกนี้เนี่ยทุกคน แล้วทำไมมันมืดล่ะ นี่มันตอนเช้าไม่ใช่หรอตอนเช้ามันควรจะสว่างทำไมมันมืดมันสลับกันหรอ เธอ นี่มันไม่ใช่ถ้ำค้างคาวด้วยซ้ำอ่ะทุกคนฉันจะขึ้นไปยังไงดี แอดนี่มันหลอกฉันปะฮัลโหลอะไรวะ เหตุการณ์ประหลาดแบบ99คือในป่าเอ้ยเพชรกูจะเอาเพชรฮัลโหล เพชรฟรีคุณแม่ โดนขังเวะ คุณแม่ไปทางไหนดีล่ะ reset หรอเกิดใหม่ไหม โอ้ย โอ้ Oh my god คืออะไรกัน ทุกคนนั่นแหละ ฮะโอ้ยลดไหนคะขอ diamond หน่อยเอ๊ะมึงเป็นใครเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหล คุณพี่ แรงไปปะอันนี้มันแค่อัปเดตปาร์ตี้นะคะทุกคนยังไม่ใช่อัปเดตจริงๆเดี๋ยวรออีกประมาณ15นาทีนะทุกคนก็อีก5นาทีก็จะอัปเดตละมาเพชรมาแล้วเพชรมาแล้วนะคะวู้ Check the lobby for a sale on classes bitch period มีคลาสใหม่มา ไปดูกันเถอะค่ะมาดูคลาสกันค่ะไหนคลาสใหม่ ไหนคลาสใหม่อ่ะ คลาสใหม่มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ
แกไม่รอดแน่
คลาสใหม่ตอนนี้นะคะจาก100บูทนะคะลดเหลือ80บูทเป็นคลาส snowman ค่ะทุกคนค่ะเขาบอกว่า snowman จะ spawn ด้วยปืนลูกบอลหิมะนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเลเวล2เนี่ยเขาจะสามารถโจมตีอะไรอะ hitting a target with six snowball slow it อ๋อ ถ้าเราโจมตีด้วย snowball 6 ลูกซ้ำๆกันใช่ไหมใน target เดียวกันมันจะช้าลงนะคะแล้วก็ ตัว snowball เนี่ยสามารถ reload ได้เร็วมากขึ้นด้วยนะคะเรื่องจริงผ่านจอมากๆนะคะพี่สองจะซื้อไหม <laughs> ไปเลยค่ะเดี๋ยวฉันจะเล่นให้ดูเลยว่ามันจะลดแค่ไหนนะอุ้ยแพงชิบหายเนาะกระสุนจำกัดกระสุนจำกัดไม่จำกัดอยู่แล้วคิดว่านะคะ โปอ๋อหนูก็โป ว้าวเพชรเด้ ดูค่ะมันวางได้ปะ นี่ดูหน้าตาของน้องนะคะ มาแล้วค่ะลูกจ๋ามาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ยังไงล่ะ Snowball Cannon อะแคป เดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าจำกัดหรือเปล่าเริ่ม โบะ มาค่ะ อ่ะมัน reload ขึ้นเรื่อยๆมันขึ้นเรื่อยๆฟังนะเอเลี่ยน อุ้ยเธอ ทำไมมันมีแสงไฟอะไรไม่รู้ด้วยเนี่ยดูดีคืออะไรอะ แสงไฟอะไรอะดูก่อนดูก่อน Christmas Lights เอาไปทำอะไรได้วะแกมันเอาไปทำอะไรได้วะอีกระต่ายบ้าฉันจะลองทดสอบ damage กับแกยะ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
อยู่นิ่งๆสิอีนี่ แต่ว่ามันดีกว่าเอเลี่ยนนะคะ ดีกว่าเอเลี่ยนเยอะเลยเพราะว่ามันกดค้างได้มี30ลูกนะคะโดนประมาณ3โคตรจะคุณแม่ไม่อันนี้มันเอาไปทำอะไรวะทุกคนเนี่ยฉันเจอ item นี้มันคืออะไรทุกคนมันคืออะไร มันคืออะไร อุนจิมันคืออุนจิหรือเปล่าหรืออะไรส่งว่าโหดนะ ส่วนตัวไม่ใช่โดนนะ เฮ้ยของเราพูดไม่โหดนะ ไม่แต่พอเรายิงโดนเห็นปะมันจะช้าเห็นปะ คือเราต้องยิงโดนตัวเดียวกันเนี่ย6ครั้งนะคะน้องถึงจะช้า1 2 3 4 5 6นะ แก่งแล้วนี่เห็นไหม เอาไว้แบบว่าใช้ต่อกรกับพวกแบบว่าหมีอะไรพวกเนี้ยคือน่าจะเลิศนะมันไม่ต้องเติมกระสุนเองมันจะค่อยๆ reload ขึ้นมาให้เองเลยค่ะเธอเดี๋ยวฉันตัดไฟ <laughs> ตัดไม้ก่อนตัดไฟอะไรคือแต่ต้นลมหรือเปล่าเอาไปใส่ต้นสีเขียวล้วน ต้นสีเขียวล้วนอ๋อ เดี๋ยวสองขอลองทดสอบก่อนเอาจริงๆนะขอเปิดไฟก่อนเดี๋ยวตายค่ะไม่ใช่หรอกมาตัดไม้กันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มกันก่อนนะคะ ฟาร์ม เน้นฟาร์มอย่างเดียวละตอนนี้บอกเลย หุยไฟเวล2แล้วเธอปืนลูกบอลหิมะเราก็แอบเลิศอยู่นะเจ๊มีเอลนะคะปรากฏตัวแล้วเอลแรงมากทุกคนขอทำแบบก่อนแล้วกันนะจำเป็นมากมีอะไรใหม่ๆไหมไม่มีว่ะไปไปใส่ก่อน อยู่เฉยๆเป็นไหม นะ คือแบบว่ามันยากนะเธอเอาดีๆปะ เอาดีๆไม่เล่นนะ เท้าก็ตายก่อนเลยอันดับแรกไป let's go กระสอบมา1 2 3 4 5 6ช้าสิ ช้าแล้วสินะช้ากี่โมงล่ะมาทดสอบที่หมาป่ากันบ้างแล้วกันนะคะ
I'm never going back. The past is in the
โอ๊ย ไม่ต้องซื้อพูดตรงนะ ไปซื้อไส้บอก ไปซื้อไส้บอกเลิศกว่าเยอะ คำถามคืออันนี้คือเอามาทำไมฮัลโหลคำถามคือเราเอามาทำไมไอไฟอันเนี้ยเด็กๆเอาอะไรดีวะขวานเอาขวานดีกว่า เรามีอาวุธที่แรงอยู่ละ <laughs> แรงกี่โมง ฮะทำไมไฟฉายมันตกลงมาแบบนี้อ่ะฮะ นี่ฉันอยู่คนเดียวไม่ใช่หรอ อย่าบอกนะว่าสรุปมีคนบอกว่าตกแต่งต้นไม้หรือว่าช่วยเอลอ่ะเราเก็บไม่ได้ฮัลโหล ทำไมเก็บไม่ได้อ่ะเก็บได้ปะอ่ะ เรื่องมากอ๋อกด E กด E เข้าตัวขอโทษขอโทษเฮ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอต้นไม้ต้นนั้นเธอ หุยหมาป่าฝูงนั้น มันช่างน่าเหลือเกิน มันช่างน่าเหลือเกินเธอ ฉันเจออีกแล้วเนี่ยเธอมันคืออะไรเนี่ยหิวข้าวอะ หิวข้าวไม่ไหวแล้ว อุ๊ย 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 มันมีไบโอมใหม่มานี่ไบโอมอะไรอ่ะอุ้ยหิวข้าวหิวข้าวการเล่นเกมนี้คนเดียวนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่ายากนะเนี่ยทุกคนนี่มันที่อันนี้มันโรงงานของซานต้านี่เอ้าทำไมไฟฉันดับนั่นไงซานต้ามาให้ของขวัญฉันเห็นไหมล่ะเปิดไฟก่อนเธอเราเข้าในพื้นที่สีม่วงแล้วคือที่อันตราย มีกล่องของขวัญด้วยฉันขอเลยแล้วกัน อะคืออะไรอ่ะเราต้องตกแต่งทุกคนข้างล่างมันเขียนว่าอะไรเนี่ยเธอดู 0/12 หมายความว่าเราต้องเอาไฟอันเนี้ยไปตกแต่งต้นไม้12อันทุกคนเราขอสำรวจบริเวณตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่ Constructions in progress Santa Workshop อันนี้คือที่ทำงานของ Santa Claus อย่าบอกนะว่าฉันจะเอาไปใส่อันนี้สินะใส่อะไรอะฉันไม่ยอมแพ้กันหรอกฉันขี้เกียจกลับบ้านแล้วเธอเราจะไปแอบมาในโรงงานนี่แหละ ฮึบเข้ามาไม่ได้หรอก วิโรงงานตรงนี้ก็ผลิตเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วสินะ ทุกคนมีเหล็กด้วย Oh my god โรงงานที่เหมือนจะผลิตเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะแต่ว่ายัง เหมือนต้องอาจจะต้องแบบขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยภารกิจของพวกเราคือต้องช่วยน้องเอลนะคะในแมปคริส ฉันมีอันนี้นะยะ อ้าวไม่ตายสักทีแล้ววะ โทษ My god อ๋อนี่ไงเธอฉันเจอแล้วต้นไม้ปริศนานี่แหละทุกคนเป็นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่สีม่วงนะคะเป็นต้นไม้ LGBTQ มากๆจริงๆ เสียงอะไรอ่ะ กบเวอร์ เดี๋ยวนะฉันขอดูก่อนว่าแมปนี้โอ้ยเธอมันยิ่งใหญ่มากเลยเนี่ยดูดิ อีกไกลมากทุกคนค่ะมากด E นะกด E นะเอาตรงนี้ดีกว่าสวยกว่าปะ มาตรงนี้มากด E ค่ะ ปั๊บ ปึ้ง หุยได้ candy มาด้วยเจ๊ ทุกคนฉันว่า patch นี้จะได้ของขวัญเยอะขึ้นนะ ทั้งเปิดกล่องทั้งทำภารกิจฉันว่าสนุกแน่นอนมาเลยค่ะไล่เก็บให้หมดเลย นี่แล้วน้องก็จะขึ้นมาเป็นต้นไม้สวยงามแบบนี้เลยนะคะคุณแม่แล้วมันได้อะไรวะไม่รู้เหมือนกันแล้วขาดอีกกี่อันนะ4 5 6 7 7และขาดอีก6 6เอ้ย7ขาดเท่าไหร่วะ8เอ้ยไม่ใช่ขาดอีกกี่อันวะเด็กๆจำได้ปะมีไหมแถวนี้อุ้ยอย่ามาทำลายฉันค่ะฉันแค่จะมาทำ quest ให้คนดูเฉยๆพักดมก้นกันก่อนนะคะว้ายอีนี่มันแรงมากแรงเหรอแรงเหรอ1 2 3 4 5 6แข็งละสิ มึงแข็งหรือยังเนี่ยฮัลโหล หมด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  ว้าว คือเป็นคอนเทนต์เพราะว่าฉันตั้งใจจะตัดมันเป็นช็อตตลกนะคะ ไม่ช็อตตลก ฉันกดช้าไปเหรอไม่มันทำไมมันออกเลยอะอ่านนิยายก่อน เขาบอกว่า อ๋ออันนี้มันผ่านมาแล้วปะเอลกลัวมาก เอลพยายามจะเอาของต่างๆไปตกแต่งที่ต้นไม้นะคะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรต่อ ลีอามาแล้วอ๋อไม่ได้ดูเมื่อกี้ ฉันก็เลยจะตกแต่งไม้อันนี้แหละสวยงามมากๆเลยนะจ๊ะ ว้าวอลังการมากนั่นแหละขึ้นไปเลยเอาไฟไปพันสิยะ วู้ เหนื่อยชะมัดเลย ไฟสวยมากใหญ่จัง Oh my god ฝั่งมันก็สวยนะ <gasps> เดี๋ยวนะฉันมาเห็นอ๋อ อี อ้าว เรียบร้อย นะคะ จบ ทำไมน้องจะทำอะไรอ่ะ เอ้าอีกวางนี่ไม่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำ มือไม่พายเอาเท้าราน้ำของจริงค่ะ โอ้โห ฉันเดินอยู่เนี่ย ฉันเดินเรื่อยๆอยู่แกไม่รู้หรอแต่มันไม่เจออะไรเลยมันเจอแต่ความมืดมิดและความ หิวข้าว ไปกันต่อดีกว่า มาทุกคนพร้อมกันนะคะนี่แหละเราไม่เป็นภาระใครนะทุกคนคือมีแค่ชิ้นเดียวเนี้ยนะ crazy ไม่เห็นมีอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวฉันไปหาเนื้อก่อนนะกำลังจะพิสูจน์อยู่ค่ะว่าถ้าได้ครบทุกต้นแล้วเราจะเป็นยังไงบ้างมาตอนนี้นะคะเราเหลือchristmas light อยู่ไปเราเดินทางกันเถอะทุกคนฉันจะตายปะว้ายพี่มาตุยหรอ เดี๋ยวช่วยโอเคมีคนช่วยละ ไปกลับบ้านเน่ มาแอบซ่อนตรงนี้ยักษ์นี่ อู้ cutscene มา cutscene มา Jingle bell Jingle bell โอ้เพเรต อะไรอ่ะ เปลี่ยนเป็นจากสีแดงอ๋อเป็นแบบไฟสลับกันสลับไปมาอ๋อเป็นไฟแบบ rainbow ไปเลย เปิดประตู วู้ The North Pole biome is now safe อ้าวฉันไม่ได้กดฉันไม่ได้อ่านอ่ะมันเขียนว่าอะไรวะมันเขียนว่าอะไรวะฉันไม่ได้อ่านอ่ะทู อ๋อคือเรากำลังช่วยเหลือNorth Pole biome ทั้งหมดตรงนี้เฮ้ยจะเห็นคนอยู่ข้างบน เฮ้ยแก มีเอลอยู่ข้างในจริงๆ ขโมยของสิคะรออะไร แล้วข้างบนคืออะไรนั่นน่ะเห็นปะฮึบ เธอกำลังอยู่ไฟเหรอจ๊ะลูก เธอกำลังอยู่ไฟเหรอเธอเป็นสตรีหลังคลอดหรือเปล่าตอนนี้ มากับกันกระเทยมากทุกคนหาดูดิ โอ้ my god เฮ้ยมันเป็นบ้านนี้มันเป็นไบโอมใหม่เลยนี่ว่า เธอดู ความอลังปังจึ้งดู ก็แค่นี้แหละ เลิศอยู่นะเจ๊ โอ้ my god นี่ค่ะทุกคน Jingle Bell โอ้โหค่ะบอกเลยนะคะว่าภารกิจของเรานะคะช่วยเหลือน้องเอลให้ปลอดภัยได้ในแบบนี้แล้วทุกคนแถมเราได้พื้นที่มาครอบครองด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย